ส่วนข่าวนี้ค่ะเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานีนะคะก็มีฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามากัน5คนอีกคนฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามา1คนหนึ่งในฝั่ง5คนเนี่ยถามคนนี้ว่าวันก่อนเนี่ยจุดประทัดใช่ไหมพอทางนี้บอกว่าจุดปุ๊บหลังจากนั้นทะเลาะกันมีปากเสียงกันฝั่งที่มาคนเดียวเนี่ยค่ะชักมีดมาแทงกลุ่มคนที่มา5คนตายไป2บาดเจ็บไป1แล้วโดนเขายิงสวนกลับมาจนกระทั่งมือแทงก็บาดเจ็บด้วยนะคะ จังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปรุมจับมือแทงมีภาพช่วงนี้ด้วยค่ะ
โดนยิงนะครับโดนยิง
ที่นอนอยู่ตรงนี้เนี่ยคือคนที่แทงคนตายไป2บาดเจ็บไป1แล้วตัวเขาโดนยิงนะคะโดนกลุ่มคนที่มากัน5คนเนี่ยที่เขาพกปืนมาด้วยยิงสวนกลับมาหลังจากก่อเหตุแทงคนตายแล้วนี่ชาวบ้านมาถึงปุ๊บนี่ก็ลักษณะก็คือเตรียมที่จะรอรวบเขาส่งเจ้าหน้าที่อะค่ะซึ่งก็บาดเจ็บอยู่ด้วยแล้วก็โดนซ้ำเข้าไปด้วยสหบาทาเนี่ยนะคะจุดที่เกิดเหตุคือหน้าร้านค้าสหกรณ์ชุมชนบ้านท่าไหหมู่ที่2ตำบลท่าไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาประมาณ 5:40 น.นะคะมือแทงที่ตอนหลังโดนยิงเนี่ยนะชื่ออมรฤทธิ์เต็มพินโยเกียรติอายุ 26 ปีส่วนคนที่ถูกแทงจนเสียชีวิต2คนชื่อคุณเดชาถาวรพัฒน์อายุ 32 ปีถูกแทงใต้ราวนมซ้ายแล้วก็นางสาวจิตราพร ขออภัยค่ะนางสาวจิตราภาบุญชาญอายุ 37 ปีถูกแทงเข้าช่องท้องขวาคนที่ถูกแทงจนบาดเจ็บชื่อ คุณเบลลี่วันโทอายุ 54 ปีเป็นคนขายของที่ร้านสหกรณ์ถูกแทงเข้าท้องด้านขวาอาการปลอดภัยแล้วนะคะงานนี้เลยมีคนตาย2คนคนบาดเจ็บที่ไม่รวมคนแทงเนี่ยนะอีก1คน ซึ่งเจ้าหน้าที่พอเข้าไปตรวจสอบนะคะก็พบว่ามีร่องรอยการต่อสู้มีขวดเบียร์ตกแตกกระจายมีคราบเลือดตกอยู่นะคะ คนที่ยิงสวนเข้าไปเนี่ยชื่อว่านายจักรีระดาบุตรอายุ 24 ปีเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้หลังจากที่ก่อเหตุยิงปืนเสร็จแล้วเอาปืนไปทิ้งไว้ในพงหญ้าใกล้บ้านแล้วก็กลับไปที่บ้านเบื้องต้นก็ทราบอย่างที่บอกนะคะว่าฝั่งกลุ่มคนเจ็บคนตายเนี่ยเขามากัน5คน แล้วฝั่งคนแทงเนี่ยเดินมาคนเดียว มาลักษณะก็คือจะมาซื้อของที่ร้านร้านเดียวกัน ระหว่างนั้นหนึ่งในแฟนของผู้ตายเนี่ยนะคะเขาก็ได้ถามคนแทงบอกว่าได้จุดประทัดไหมวันก่อนอะแล้วพอฝั่งคนแทงบอกว่าใช่ปุ๊บก็มีปากเสียงแล้วก็ทะเลาะกันจนเป็นเหตุแทงกันตายฝั่งที่เขามา5คนคนหนึ่งมีปืนเลยยิงสวนกลับไปเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำตัวคนยิงเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุแล้วนะคะ แล้วก็พาไปทำแผนในจุดต่างๆเช่นจุดที่เขาเอาปืนไปทิ้ง จุดที่เขาหนีไปกบดานก็คือบ้านพักของเขาเองเขาบอกเขายิงไปเพื่อป้องกันตัวเพราะว่าตัวคนแทงเนี่ยกำลังจะวิ่งเข้ามาแทงเขาด้วยถ้าเขาไม่ป้องกันตัวไม่ยิงออกไปเขาอาจจะกลายเป็นศพที่3ฟังเสียงคนยิงหน่อยนะคะนายจักรีระดาบุตรค่ะ
จอยครับบอยจอยดีครับ
เออ
ได้มันได้แทงของโรงเรียนนี้ได้แทงผมนี่ครับ
เออ
แล้วมาแกผมตีห้อตู้ครับผมได้ยิงกันก่อนครับเดี๋ยวมันแทงผมครับได้ยิงครับ
มันจะเข้ามาแทงเนาะ
ครับ
เออ
แล้วมันแทงไปเลยสองคนครับ
เออแทงไปแล้วสองคนนะถ้าเราไม่ยับยั้งก็ อาจจะเป็นคนที่สามต่อไป
แจ้งข้อหาคนยิงในฐานพยายามฆ่าผู้อื่นฐานมีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะส่วนคนแทงคนตายเนี่ยตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาเขาอาการสาหัสนะคะเดี๋ยวต้องให้ผ่านพ้นช่วงการรักษาตัวก่อน ซึ่งทางผู้เสียชีวิต2รายเนี่ยทางญาติๆเขาก็ได้กางเต็นท์เตรียมรอรับร่างของผู้ตายเนี่ยนะคะเพื่อที่จะทำพิธีกันอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆในหมู่บ้านเนี่ยเขาเป็นญาติกันหมดแล้วค่ะเป็นเครือญาติกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นคนตายคนเจ็บนะคะส่วนคนแทงเอาจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเป็นประจำแต่แม่เขาเนี่ยก็จึงเป็นคนในพื้นที่แหละเป็นคนบ้านท่าไหนี่แหละ
ครับ
ถึงแม้จะไม่ได้เติบโตที่นี่แต่จริงๆแม่ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่ก่อเหตุแบบนี้นี่คืออุกอาจมากเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ไม่นานมาก่อเหตุถึงขั้นฆ่าคนตายทำร้ายจิตใจคนในชุมชนมากนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ถูกยิงสวนไปจนบาดเจ็บเนี่ยคนในหมู่บ้านบอกก็สมควรแล้วนะคะ
อืม